เดี๋ยวเรามากินหมากกันนี้กันนะครับ หายากมากแต่บ้าน ไม่รู้ว่าเขาเรียกหมากอะไรลืมชื่อแล้ว นี่ครับ หมาก แต่บ้านเราก็เรียกว่าหมากเรียน ตามภาษาท้องถิ่นหมากเรียน แต่ภาษาไทยไม่รู้เป็นหมากอะไร นี่ครับเป็นผลไม้ป่า เดี๋ยวกินกัน นี่ครับ เมื่อกี้เพื่อนมาถามหาเมื่อกี้ เมื่อกี้ไอ้ปังไอ้เตะไอ้ปังตังมาตามหาตังอะ ไอ้ตังมาตามหาเมื่อกี้
ตั้งไหน
ตังปังปังไง
อ๋อ หนูเลิกคบเล่นกับมันละ
อ้าว
หนูเลิกคบแล้ว
เลิกง่ายจัง บาทมีแต่ยี่สิบ
ไอ้นั้นนางเคี้ยวซื้อไว้แล้วทำไมไม่กิน นี่กินไหมยำใหญ่ ฮะ
แบ่งไว้ด้วยเดี๋ยวหนูกิน
เอา ว่าจะไม่กินจะเอาไปลงกินเอาไว้นาง
อยากหลานแล้ว
เมื่อกี้อยู่ในบ้านเนี่ยเรียกมันสิ ทำชวนน้องมาด้วยอ่ะมาเล่นทำไมคนเดียว บรรยากาศยามเย็นครับวันนี้ บรรยากาศยามเย็น